Turn around, boy! Why is that light off now in there? Oh my gosh, what am I doing?
Jane?
ฮ่าโดนแล้วสองตัวนี้สัตว์
Jay, stop playing. Boo boo.
อัดยังอ่ะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ทำคอนเทนต์แปลกใหม่ของผมเองซึ่งมันเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็ของช่องนี้ด้วยก็จะเป็นคลิปห้ามขำนะครับผมโดยที่ถ้าใครขำเนี่ยก็จะเอาแป้งมาโรยหน้าแบบ เละอ่ะขี้แตกอ่ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ อันนี้คือผมอัดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าคือผมจะมาพูดเปิดคลิปเพราะว่าปลายคลิปมันเสียอีกแล้วอ่ะแล้วแบบคือผมจะบอกก่อนนะว่า ต้นคลิปอะเราอาจจะได้ดูคลิปของ ที่ผมดูปกตินะแต่ช่วงท้ายคลิปเนี่ย ภาพมันค้างครับผมเหลือแต่ภาพกล้องที่มันยังไปต่อไปต่ออะไรเงี้ยก็มีแค่เสียงกับภาพกล้องของผมนะอาจจะไม่มีภาพที่ผมดูคลิป ก็เลยจะตัดมาเป็นช่วงๆที่ผมหัวเราะแล้วก็ลงโทษกันเองนั่นเองนะ โดยคลิปที่ผมจะนำมาทำเนี่ยก็เป็นคลิปของช่อง POiiSED นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ก็เป็นคนที่ ผมแบบผมนั่งดูเขาเล่นเกมผีแล้วโคตรขำอ่ะ <laughs> คือแบบอย่างชอบอ่ะแล้วแบบว่าแกกรีดได้แบบเป็นเอกลักษณ์มากแต่ละอย่างคือแบบสุดยอดมากผมก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะเละขนาดไหน แล้วผมเป็นคนเส้นตื้นด้วยดิ ไปครับผม จึมปังมากนะ อะไรเปล่า ผมเปิดเลยนะมึงต้องอย่าให้บังไอ้ผมนะมาไป
Go, boy, run! Oh! I remember this part. Oh! I don't remember that though.
First blood.
หัวเราะอยู่ไหนอะ
Please.
ไอ้ยิ้มก็เอาแล้ว
ไปยิ้มเลยเหรอไม่ได้
ไม่เอายิ้มไอ้ยิ้มเอาเลย
I'm nervous.
ไอ้ยิ้ม ยอมรับเลยนะ
I'm nervous.
ใจนะ คุณผู้ชมเห็นนะ
Good!
First blood.
ยิ้มไม่เน็ตยิ้มไม่เน็ตไม่นับนะยิ้มไม่เน็ตไม่นับ
<laughs> กูขำแล้วอ่ะ
มาถึงช่องของช่องก็เปิดไปแล้วหนึ่ง
Please don't. Oh! Look at her eyes. Gotta get. I'm dead. I gotta find a fuse. Okay.
พ่อมึงอ่ะ มาถึงช่อง
โดนอีกแล้วเหรอ นี่มึงอ่ะ
นี่คอนเทนต์จัดเลยนะเนี่ยเพื่อน
ไง
คอนเทนต์จัดเลยนะ
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์ไง
ไอ้เหี้ย
ป่วยอย่างงี้
โดนหมดแล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่โดน
โดนหมดเลย โดนหมดเลย
ไม่กูขำมันอ่ะ
โดนหมดอ่ะ ตอนนี้โดนหมดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาไม่หลักเอาใหม่
เอา มา3 2อันนี้ครั้งนี้ cancel นะ
Take two
ซัด
She's walking towards me.
เห็นหน้าเขากูก็ขำแล้วอะ
รู้จักคำว่ากัดปะ
I'm dead.
แล้วนี่
ไอ้เหี้ยนี่มันบังหน้ากูกูก็ตั้งใจดู มันลองกับหน้ากู
ต่อครับ
Turn it off for me while you over there, please. Oh my gosh!
Faster, damn it, come on!
Please stop playing with me. Stop it!
ไม่ได้เหี้ย
Oh my God!
แม่งพากูขำ
เรื่องพาข่าวไอ้เหี้ย
ไม่รู้มึงขำเนี่ย
อ่ะได้
เละหมดแล้วไอ้เหี้ย
お前はもう死んでいる。何？
กูก็แบบเก่งกับ
จึมปังมากนะ
Turn around, boy!
Why is that light off now in there?
Jane?
ฮ่าโดนแล้วสองตัวนี้สัตว์
Jay, stop playing. Boo boo.
ไอ้ โอ้ยสัตว์
เอา
น่าดีเหี้ย
โทษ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 
เย็นแม่
เขย่าเขย่าโทษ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 
เหี้ย
อ้าวกูโดนอีกแล้วเหรอกูโดนเยอะไหมเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ย ตบหน้าผม
โดนละ
เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเชิญเก็บนะ ไปต่อครับ
ถ่ายคลิปชั่วโมงนึงอะเก็บ3โล
Please don't do this.
I'm dead. I'm dead!
Whatever they eating, bro, it must be good, man, for them to be breathing like that.
I'm scared! I'm scared! I'm scared!
น้ำเสียงเหมือนกูเลยสัตว์
ไอ้นี่นะผมไม่เกี่ยวนะ
มึงขำ
เฮ้ยพวกเขาไอ้นี่
กูเห็นแล้วตัวโยนเลยมึงอ่ะสัตว์ ตัวโยนเลยเฮียกูไม่ต้อง
ขอสิ่งเดียวไอ้วัวขอสิ่งเดียว
บาไปแล้วพวกเราเนี่ย
หน้าหิมะตก
อ้าวมันบาปากผม
อร่อย
ต่อนะครับ ปกตินะครับ3 2 1
I'm scared.
นับได้ไหมว่าใครโดนตอนไหน
Dude.
โดนละโดนที่ละ กูจะกำลังถามเลยว่าจะนับแต้มไหมว่าใครโดนกี่รอบแล้ว
เดี๋ยวไปนับในคลิปเดี๋ยวทำซับ
เป็น 10อ่ะมึง
เดี๋ยวทำซับเอง
ได้ แค่2 นาทีมึง มึงจะทอดได้แล้วนะ ไอ้ เหี้ย
แบงค์ทอด
โอ้ยเหงื่อแจ๊ะนะ
ว่าอย่างนี้ได้
No, I can't do this. This game is messing with.
กัดฟันแบบ
ตามจะหักอยู่แล้วกูอะ
อย่างเงี้ย
แม่หิมะตกที่ไหนเนี่ย
ประเทศไทยมีหิมะด้วยเหรอ
มึงไม่เอาเลยเลยแต่ละมึงไม่เอาเลยเลย
ไม่ได้มึงเชื่อว่าถ้ากูเปิดกล้องกูขำแน่นอนหน้ามึงอะ
หน้าพอแล้วหน้าพอแล้วหน้าเต็มละลงตัวลงคอลงแขนแล้ว
ตายไปเลยครับ
ไอ้เหี้ยเออว่ะกางเกง
3 ไป
I bet he smell like a rat.
มึงเจ้าหน้าเจ้าแขนแล้วนะ
เลย
ว้าว
วิ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไม่พอว่ะ
เดี๋ยวบอไว้จัด ไปต่อนะ
Sorry guys, but I'm starting to shake. Well, why don't you get up?
อะไร มันขำอะไรวะ
ขำอะไรวะ
มันขำอะไรอ่ะ
กูว่าเนี่ย เรื่องกัน น่าจะใช่
มันขำอีเจน
เกลียดเสียงแบบนี้
เสียงอีเจน
แต่ แล้วกูนึกถึงหน้ามันนะมันทำเงี้ย
ไปเป็นโซนหนึ่งแล้วร่างกาย ทำยัง ไปต่อนะ
เฮ้ยภูมิสูบบุหรี่ไม่ดีนะเดี๋ยวได้ดูนะ
Man, whatever, man. Game broke.
โดนนะ กู
กูสร้างศัตรูเยอะด้วย โอ้ย
นาทีโดนแล้วต้องโดน หนักๆนะต้องโดน
กูจะบอกกูขอถอดเงินก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
กูบอกให้ยิ้มมาโดนไปที่โดนไป10อ่ะ แปงเล็กไอ้อยู่ไหนวะ ไอ้อยู่ไหนวะ สัตว์
มองไม่เห็นหน้ากูอยู่แล้วมึงดูดิ โอ้ยเฮ้ยหน้ากูตึงเกิน เกิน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 น้องเกินเกินเกิน
น้อยน้อย
เก็บไว้เก็บไว้ไปทบทวนไว้ในใจ
เออเอาแขนมาแต่โดนไว้เอาแขนมาไว้ก่อนเออบ๊ายบาย
กำข้าง
ไอ้สัส
ฝากไว้ก่อนฝากไว้แล้วเข้ากูโกยกูโกยโอเคอะฝากไว้ก่อนเนาะ อะไรให้กูอะไรกูโกยมาโอเคนะ
อันนี้
เอาแว่น สัตว์ดีนะมือกูแข็ง
แกล้งกัน
เออ เว้ยที่นอน หมด
แล้วปีกต้องเก็บ
เอ๊ะ
ตอนนี้มันดูขาวเหลือ ไม่เหลือโล
ไปต่อ
จ้า เดี๋ยวไอ้ชาย ที่มึงพูดเลยคนละครึ่ง
แล้วกูเติมให้ตรงนี้
Oh my gosh! Close, close, close.
โอ้ย เอาส่วนไหนอีก
โอ้ยแล้วสระยากด้วยสัตว์
ไอ้สัส
กูห้ามนะ
<laughs>
เฮีย โอ้โหแล้วกูสระยากด้วย แม่งขำเออแน่ หนังหัว
ไอ้บูมด้วย เรียบร้อยหัวขำ ครับ
ทำไมมันฟูทำไมล่ะไอ้เหี้ย แม่งมันสะบัดแล้วไง
ครับก็
ตอนนั้น
ตามนั้นครับ
ก็หนึ่ง
สนุกตอนเล่นลำบากตอนเก็บ มีอะไรจะฝากไหม
สปอนเซอร์เขาได้นะครับ
อะไรนะ
สปอนเซอร์เขาได้
สปอนเซอร์อะไรครับ
แป้งครับแป้ง
เออไม้ถูพื้นด้วย
สปอนเซอร์ที่นอนได้นะครับ
สปอนเซอร์ที่นอนได้นะครับลงไม่ไหวนะครับ แม่ตีอีกแล้วอ่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็เดี๋ยวมาทำให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะ
แชร์สุดท้าย ถึง
3 บาท
3 บาทพ่อผม
3,000 sub แต่ถ้ามาหาแล้วทำแบบนี้บ่อยๆแล้วได้ดูเลย สนุกแหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
เจอกัน